อุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ท่อหายใจมีดังนี้ Laryngoscope Blade โค้ง เบอร์ สาม สี่ Laryngoscope Handle ท่อหายใจ สำหรับผู้หญิงใช้เบอร์ เจ็ดจุดห้า ผู้ชายใช้เบอร์ แปด Stylet และ เค วาย Jelly Oral Airway เลือกขนาดความยาวที่เหมาะสม โดยวัดจากมุมปากถึง Angle of Mandible Face Mask ขนาดที่เหมาะสมกับใบหน้าผู้ป่วย Ambu Bag ขนาด สอง ลิตร ต่อกับสายให้ออกซิเจน ถังออกซิเจน Syringe สิบ ซีซี สำหรับ blow cuff เทปกาวเหนียว กว้างครึ่งนิ้ว ยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร สองเส้น เครื่อง suction และสาย suction Stethoscope ถุงมือ ผ้าหนุนศีรษะพับทบ หรือหมอนหนาประมาณ สาม นิ้ว หรือสูงประมาณ สิบ เซนติเมตร ขั้นตอนการเตรียม เลือกท่อหายใจขนาดที่เหมาะสมกับผู้ป่วย ตรวจสอบว่าบอลลูนรั่วหรือไม่ โดยโบลลมเข้าไปจนบอลลูนโป่ง สังเกตว่าบอลลูนยังตึงอยู่ตลอดไม่เหี่ยวแฟบลง หลังจากนั้นดูดลมออกให้หมดจนบอลลูนแฟบ เตรียม stylet ใส่ในท่อหายใจ หล่อด้วย เค วาย Jelly ก่อนใส่ ต้องระวังไม่ให้ปลาย stylet ยื่นออกมานอกปลายท่อหายใจ ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้ป่วยในขณะสอดท่อหายใจได้ หลังจากใส่ stylet แล้ว ต้องทดลองดึง stylet ออกด้วยว่าสามารถดึงออกได้ง่าย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดึง stylet ไม่ออกในขณะใส่ท่อหายใจได้แล้ว ประกอบ Laryngoscope Blade เข้ากับ Laryngoscope Handle ตรวจสอบว่าหลอดไฟติดสว่างดี และหลอดไฟติดแน่นดีไม่หลวม เตรียมเครื่อง suction และสาย suction ให้พร้อมใช้ เตรียม stethoscope ให้พร้อมใช้ เพื่อตรวจเช็คหลังจากใส่ท่อหายใจได้แล้ว นำ face mask ที่เลือกแล้วว่าขนาดเหมาะกับใบหน้าผู้ป่วย ต่อเข้ากับ Ambu bag และสายต่อเพื่อให้ออกซิเจน ต่อสายเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจน ซึ่งอาจจะเป็นแท้งหรือ pipeline ก็ได้ เช็คดูให้แน่ใจว่าได้เปิดออกซิเจนแล้ว ขั้นตอนการใส่ท่อหายใจ สวมถุงมือ จัดท่าผู้ป่วย Sniff Position โดยใช้หมอนหรือผ้าพับหนุนที่ท้ายทอยสูงประมาณ สาม นิ้ว หรือ สิบ เซนติเมตร จัดให้ผู้ป่วยเงยหน้าบนที่รองหนุน ครอบแมสที่ต่อกับ Ambu เรียบร้อยแล้ว บนใบหน้าผู้ป่วยให้กระชับ โดยไม่กดทับบริเวณตา ทำ Head Tilt Chin Lift และบีบ Ambu Bag ให้เห็นทรวงอกเคลื่อนไหวขึ้นลง ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้ว หากเห็นทรวงอกไม่เคลื่อนไหว อาจมีการอุดกั้นทางเดินหายใจ ทำให้ช่วยหายใจได้ไม่ดี ให้ใส่ Oral Airway หลังจากนั้นช่วยหายใจโดยทำ Head Tilt Chin Lift จนเห็นทรวงอกเคลื่อนไหวขึ้นลง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้ว เมื่อ Pulse Oximetry ซึ่งจับอยู่ที่ผู้ป่วยอ่านค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย จึงเริ่มทำการใส่ท่อหายใจ สอด blade เข้าทางด้านขวาของปาก ไม่ให้เหลือส่วนของลิ้น ปัดลิ้นไปทางด้านซ้าย เพื่อให้มองเห็น vocal cord ได้ชัดเจน ค่อยๆไล่ลงไปจนเห็น epiglottis แล้วจึงยก laryngoscope โดยไม่ตัด epiglottis ขึ้น ออกแรงยก laryngoscope ในแนว upward forward สี่สิบห้า องศา โดยไม่งัดฟันหน้า เมื่อเห็น vocal cord ชัดเจน จึงสอดท่อหายใจเข้าทางมุมปากขวาอย่างนุ่มนวล เมื่อใส่ท่อหายใจผ่าน vocal cord ไปเล็กน้อย บอกผู้ช่วยให้ดึง stylet ออก ขณะเดียวกัน ผู้ใส่ท่อหายใจต้องจับยึดท่อหายใจให้แน่น เพื่อไม่ให้เลือดหลุดขณะที่ผู้ช่วยดึง stylet ออก สอดท่อต่อลงไปให้ถึงขีดดำที่กำหนด จึงให้ผู้ช่วย blow cuff ถอน laryngoscope ออกจากปากอย่างนุ่มนวล ผู้ใส่ท่อหายใจ จับท่อหายใจแนบชิดกับมุมปากขวาให้แน่นไม่เคลื่อนไหว ถอด face mask ออกจาก Ambu และต่อ Ambu เข้ากับท่อหายใจ ผู้ช่วยบีบ Ambu bag และผู้ใส่ท่อหายใจ ฟัง ห้า จุดดังนี้ ปอดบน ซ้าย ขวา ชายปอด ซ้าย ขวา และท้องบริเวณลิ้นปี่ เพื่อตรวจสอบตำแหน่ง เทียบเสียงว่าเท่ากันหรือไม่ ผิดปกติหรือไม่ เมื่อแน่ใจว่าใส่ท่อหายใจเข้าหลอดลม และปรับตำแหน่งท่อหายใจได้ความลึกที่เหมาะสม อยู่ที่ตำแหน่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เซนติเมตรแล้ว ให้ใช้เทปกาวเหนียว พันยึดท่อหายใจให้แน่น ไม่เลื่อนหลุดที่บริเวณมุมปากขวาของผู้ป่วย